สวัสดีจ้า สวัสดีแม่แม่ป้าป้าพี่พี่น้องๆนะคะ มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้ว อันก้อนก็กินหมดแล้ว อันใหม่มาหอดละค่ะ พี่น้องคะจัดเลยค่ะ นี่ตำเมี่ยงสมุนไพรอันนี้เป็นตำเมี่ยงของอันของครูเมย์นะคะ อืมน้ำลายแตกเฮ้ยอันนี้นี่โอ้มีตอนปลาแดกอยู่นี่มีตอนปลาแดกอยู่ค่ะ ตอนปลาร้านั่นเองนะคะชิมมึงค่ะ อืม อันนี้ชีออก นัวนัวหวานหวานนัวนัวหวานหวานๆค่ะ เผ็ด หอมตะไคร้นะพี่น้องค่ะ แล้วก็หนึ่งชุดนี่ล่ะซื้อมานี่เพิ่นก็สิมีบักทั่วนี่ไหมค่ะ บักทั่วนี่ให้ นี่ค่ะ บักอันนี้นำแต่ส่วนอันนี้เอามาเองค่ะพี่น้องค่ะเขาก็จะมีให้นะพี่น้องนะเอาแซ่บเอาใบบักย่อมก่อนเลยค่ะนี่แม่ไปเก็บมาให้อืมอืมอันนี้เหมือนประยุกต์ขึ้นมาอีกหน่อยนึง ของเจ้านี่ค่ะ อร่อย มีความหอม ไม่โหน่ง มีความหวานค่ะ หวานนัว มีตะไคร้แต่กลิ่นตะไคร้อ่อนอยู่ อืมแต่ก็แซ่บค่ะพี่น้อง ใครที่ชอบออกติดรสหวานนิดนึงไม่ชอบกลิ่นแรงมาก ของเจ้านี่ก็แซ่บค่ะ ลองค่ะพี่น้องอืมบักคั่วยังไม่เลยอืมบักย่อมนี่ก็เอามาเองค่ะ อืมกับบักย่อมน้ำลายแตกฮะอื้อหือผักทั่วยังบุนี่เอาเงินมาน้ำเพลินอืมอืมก็บักทั่วแซ่บจ้ะบักทั่วอันนี้ ลองกับถั่วนี้ดูสิอืมอือหือแต่อันนี้เนี่ยมันเหนียวนะพี่น้องเนาะ บักเดือบักเดือ อืม ออกห่อนท้องวาบมันนึง อืม มีตอนมาตอนหนึ่ง บ่แพงค่ะ ซื้อเพิ่นมาโหลด มีมือนี่ให้นำ ของเจ้านี่อ่ะพี่น้อง จะเป็นรสชาติแบบ อืม ของเจ้านี่อ่ะพี่น้องคะจะมี ความหอม กลิ่นปลาร้า ไม่แรงมาก มันจะเป็นนัวหวานเลยค่ะพี่น้อง จะเป็นนัวหวานนะคะสำหรับใครที่ชอบออกความหวานแต่ว่ารสชาติกลมกล่อมหอมออกหวานค่ะพี่น้องค่ะนิดหน่อยนะมาแซ่บคือกันค่ะพี่น้องค่ะจัดเด้อ เอาน้องยูสวัสดีหน่อยลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับเอายืนตรงสวัสดีเร็ว เนี่ยค่ะซื้อมานะพี่น้องค่ะตำเมี่ยงสมุนไพรครูเมย์นะคะ ไปหนูไปหายายไป
มามาหา
อืม กินนี่สมมันอยากตัวพี่น้อง ซื้อมาบัด เจ้าเล็กกะสร้าง อืม กินกับใบบักย่อมกะแซ่บ บักเขือเปอเอามาเอง อืม ก็บักเขือเปาะแซ่บ อืม อืมแต่บางอย่างมันแตกกัน อือหือ อืม บักถั่วอันนี้ แซ่บ เขาเรียกว่าถั่วอะไรไม่รู้ กินกับเมี่ยงสมุนไพรเพิ่นนี่แซ่บค่ะเข้ากันเด้ อืม อันนี้เนี่ย มันอย่างนี้บักเดือคือกันค่ะคนละพันที่บุญนี่หน่อยๆแต่ว่ามัน มันนั่นแหละพี่น้อง มันมานั่งกันนั่นแหละ เขาก็เลยเอาหน่วยอย่างง่ายๆนี่มาแทนที่บุ คือมันนานนะมันเป็นของสดก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องแต่ว่าแซ่บค่ะ ใครชอบแบบ กลิ่นปลาร้าไม่แรงแล้วก็ เผ็ด หวานเผ็ดแล้วก็มีความหวานเผ็ดหวานนัวนะคะกลิ่นตะไคร้ก็มีแต่กลิ่นตะไคร้อ่อนค่ะทุกคนค่ะเอาอันนี้เป็นอ่าตำเมี่ยงสมุนไพรของคุณเมย์นะคะพี่น้องค่ะผู้ใดสนใจกัน ไปสืบเสาะหามาเองโดดพี่น้องค่ะเอาพบกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ